ครับวันนี้ผมก็ จะมานำเสนอบริษัทลูกค้านะครับผมก็คือการวางแผนการตลาดออนไลน์นะครับ ครับ Insight นะครับเราก็จะพบได้ว่า สกอตแลนด์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะฮะเราก็ควรจะพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงหรือเสนอโปรโมชั่นสำหรับสกอตแลนด์แล้วก็เพื่อกระตุ้นการใช้งานเช่นการใช้เป็นฐานในการพัฒนา โปรโมชั่นสำหรับการจองหลายหลายๆครั้งหรือก็ให้ส่วนลดพิเศษไปเลยครับ กลยุทธ์ทางการตลาดคาดการณ์ แนวโน้มนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าผู้ชายเนี่ย 70% แล้วก็จะเน้นการโปรโมทหรือจัดกิจกรรมที่เป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ชายเช่นฟิตเนสยิมหรือกีฬาเฉพาะเช่นฟุตบอลเทนนิสหรือการฝึกซ้อมฟิตเนสต่างๆนะฮะ ส่วนผู้หญิงล่ะผู้หญิง 28% นะฮะเราก็จะเน้นการโปรโมทกิจกรรมที่เป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มผู้หญิงเช่น คลาสโยคะ พิลาทิสหรือการว่ายน้ำนะครับ เราจะพัฒนายังไงแล้วก็พัฒนาธุรกิจ sport club นะครับ White collar นี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำงานในออฟฟิศหรือในองค์กรนะครับก็เขาจะมีเวลาไม่มากจะมีเวลาออกกำลังกายน้อยมากแล้วก็ควรจะโปรโมท บริการที่สะดวกรวดเร็วเช่นฟิตเนสคลาส cardio ยิมที่เปิดในช่วงตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นๆหลังเลิกงานไปเลยครับ ส่วนกลุ่ม blue collar นะครับเป็นกลุ่มที่ทำงานใน เขาเรียกว่าใช้แรงงานเป็นส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีเวลาว่างแค่ตอนช่วงเช้าตอนช่วงกลางวันเพื่อพักผ่อนนะครับ ดังนั้นเราก็ จะจัดโปรโมทบริการที่เน้นการฟื้นฟูร่างกายเช่นการนวดการผ่อนคลายหรือไม่ก็การออกกำลังกายที่ลดอาการเมื่อยล้านะครับแช่ออนเซ็นก็ได้ครับ ส่วนกลุ่มอื่นนะครับ Other ก็เราก็จะทำการตลาดสำหรับกลุ่มนี้ขึ้นอยู่กับ ลักษณะงานที่กลุ่มนี้ทำอาจจะรวมถึงกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้แรงงานมากเช่นพวกโยคะพิลาทิสการวิ่ง ที่เหมาะกับคนในกลุ่มนี้ครับ การเพิ่มรายได้เราจะเพิ่มยังไงล่ะ ก็ White collar นี่เป็นพวกทำงานในออฟฟิศนะฮะแล้วก็จะมีความต้องการบริการที่หลากหลายนะฮะแล้วก็สะดวกเช่นแพ็กเกจ member สำหรับการใช้บริการฟิตเนสนะฮะหรือไม่ก็การจอง Personal Trainer หรือบริการพิเศษไปเลยครับ ส่วน Blue Collar ก็กลุ่มที่คนใช้แรงงานนะฮะก็สามารถเสนอแพ็กเกจที่เน้นการฟื้นฟูร่างกายเช่น การสมัครบริการฟื้นฟูร่างกาย การนวด ฟิตเนส และฟิตเนสเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะฮะ Other นะฮะ ก็อาจจะมีการนำเสนอแพ็กเกจที่เหมาะสม กับการใช้บริการประเภทโยคะ หรือไม่ก็กิจกรรมที่ผ่อนคลายอื่นๆ เป้าหมายในเดือนหน้านะฮะก็ เราก็ข้อแรกนะเราก็จะเพิ่มรายได้จากการบริการ 20% แล้วก็เน้นการเพิ่มการขายแพ็กเกจรายปี หรือไม่ก็บริการพิเศษ เช่น Personal Trainer ข้อ 2 นะครับ เราก็จะเพิ่มคะแนนความพึงพอใจของ Member 90% โดยการปรับปรุงบริการ แล้วก็เสริมบริการที่ตรงกับความต้องการของ Member นะครับ ข้อ 3 นะครับ เราก็จะเพิ่มการเข้าถึงผ่านโซเชียลมีเดีย 25% โดยการทำแคมเปญและก็ โปรโมชั่นร่วมกับธุรกิจในพื้นที่ไปเลยครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ